สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการทำระบบ อีแวป ทำความเย็นให้กับโรงเรือนปลูกต้นไม้กันนะครับ เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานี้อากาศร้อนนะครับ ต้นไม้ราคาแพง และต้นไม้ที่เรารักนั้น ใบไหม้หรือว่าเจริญเติบโตได้ไม่ดีครับ สลบสลาย รดน้ำยังไงก็ไม่สดชื่นนะครับ อันนี้เราก็มาติดตั้งตัวแผ่น อีแวป ทำความเย็นพร้อมกับพัดลมระบายอากาศ ซึ่ง ขนาดของห้องเนี่ยก็จะต้อง เหมาะกับตัวพัดลมที่ใช้ ปรากฏว่าต้นไม้ก็เริ่มดีขึ้น เนื่องจากว่าเราเพิ่งเริ่มติดตั้งได้สักวันสองวันนะครับ ในการทำโรงเรือนเนี่ยเราจะต้องมีตู้ควบคุมด้วยนะครับ กำหนดความชื้นอุณหภูมินะฮะ บางช่วงต้นไม้ชอบความชื้นเราก็เพิ่ม บางช่วงต้นไม้ไม่ต้องการเพิ่มความชื้นเราก็ลดลงนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์หรือติดต่อสอบถามทางไลน์เข้ามาได้นะครับ ก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับ ขอบคุณครับ
Take each day as it comes and live it up. 'Cause life ain't got no guarantee, so live life in the now. And seize the day, 'cause you only live once.